รองศาสตราจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์นักวิชาการคณะนิติราษฎร์เสนอให้มีการยุบศาลรัฐธรรมนูญพร้อมจัดตั้งคณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญโดยจะมีการกำหนดข้อจำกัดในเรื่องการใช้อำนาจห้ามไม่ให้คณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญกระทำการอันใดมีผลต่อการขัดขวางและการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญค่ะ
ดำเนินการ
ทั้งนี้มีการเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญใช้อำนาจนอกเหนือจากรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ในมาตรา 68 ซึ่งไม่ชอบในการรับตีความคำร้องตั้งแต่ต้นโดยไม่ผ่านทางอัยการสูงสุด อีกทั้งการที่นายจรัญ ภักดีธนากุล ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกมาบอกว่าถ้ารัฐบาลเดินหน้าลงมติวาระ 3 อาจจะมีความผิดตามมาตรา 68 นั้นรองศาสตราจารย์วรเจตน์กล่าวว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องไปแล้วว่าไม่มีการกระทำอันใดเข้าข่ายมาตรา 68 แล้วการลงมติวาระ 3 นั้นจะเข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองได้อย่างไรเพราะยังไม่มีเนื้อหาใดๆเลยดังนั้นรัฐสภาควรเดินหน้าลงมติวาระ 3 ต่อไปตามอำนาจที่รัฐธรรมนูญได้ให้ไว้ค่ะ
ยุบเลิกหรือยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็จัดตั้งองค์กรที่เราเรียกว่าคณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่นะฮะ แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยเราคงไม่ได้คิดว่าจะต้องยกเลิกศาลเลยนะฮะความจริงเนี่ย การที่นำมาสู่ข้อเสนอในวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันมาหลายครั้งนะครับแล้วเราก็เห็นว่าวันนี้น่าจะได้เวลาแล้วที่เราต้องพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างจริงจังนะฮะแล้วก็ผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนะครับการที่ศาลรับคดีไว้พิจารณาเนี่ยมันไม่ใช่การขยายสิทธิ์ให้กับราษฎรฮะแต่เป็นการขยายอำนาจของตัวศาลรัฐธรรมนูญออกไป นะฮะ ถามว่าขยายไปทำอะไรนะฮะคำตอบก็คือขยายอำนาจเข้าไปควบคุมกระบวนการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยซึ่งเป็นตัวก่อตั้งอำนาจให้กับศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยไม่ได้ให้อำนาจกับศาลรัฐธรรมนูญเอาไว้นะครับพูดง่ายๆคือการขยายอำนาจออกไปอย่างนี้จึงเป็นการกระทำที่ในความเห็นของผมนั้นเนี่ยนะครับไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญถ้าเกิด รัฐสภากล้าๆหน่อยรัฐบาลกล้าๆหน่อยนะฮะ ก็เปิดประชุมสิครับแล้วก็เดินหน้าโหวตวาระ3อาจจะมีคนถามต่อไปอีกอ้าวแล้วถ้าเกิดโหวตวาระ3ไปแล้วเนี่ยนะครับจะไม่ถูกฟ้องไม่ถูกคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเหรอเขาร้องอยู่แล้วครับ คือผมจะบอกกับท่านนะท่านไม่ต้องกังวลหรอกเรื่องร้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยต่อไปนี้ท่านทำอะไรกับรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะท่านถูกร้องหมดแหละ
ทางนี้ทางด้านรองศาสตราจารย์วรเจตน์ได้ระบุความเห็นส่วนตัวว่าการเสนอข้อคิดทางวิชาการครั้งนี้ไม่ได้ต้องการให้ยุบศาลทั้งหมดค่ะเพราะอย่างไรก็มองว่าต้องมีองค์กรศาลไว้ตัดสินคดีโดยเฉพาะศาลยุติธรรมและยืนยันว่าการเตรียมการจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่จะร่างรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจควบคุมเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญเพราะต้องเลือกมาจากประชาชนและเมื่อร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วจึงนำไปให้ประชาชนลงประชามติค่ะ
ศาลนี่นะครับขาดจุดยึดโยงกับประชาชน